สวัสดีครับ มาแล้วช่องหวินบ้านโซงพาเลาะ พาพี่น้องเบิ่งตั๊กแตนอีกพี่น้องเอ้ย ออกหลายแฮงพี่น้อง ออกมาหลายแฮง ออกมาหลาย เดี๋ยวผมสิแกะให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ แกะให้พี่น้อง ใส่ อยู่ข้างในพี่น้อง เพิ่งเอาอันนั้นหญ้าให้กินครับ มื้อเช้าบ่ทันได้กิน แต่ก็มีหญ้าอยู่มื้อเช้า เดี๋ยวสิ ปลดตัวนี้ออกก่อน เฮ็ดเองพี่น้องครับ ต้องไปซื้อเขาดอก เห็นบ่ นี่ ให้เบิ่งข้างในเลย พุ้น เต้นแซวแล้วพี่น้อง เออ ดำๆ น้อยแซว พี่น้องเห็นบ่ เยอะแยะ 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 ตั๊กแตนผมครับ ออกแล้ว ออกเยอะแยะ เยอะแยะพี่น้อง มือใหม่พี่น้อง มือใหม่ ตั๊กแตนปาตังก้าพี่น้อง หัดเลี้ยง เบิ่ง เบิ่ง บางตัวก็เริ่มใหญ่เลยพี่น้อง ได้ประมาณ 4-5 มื้อนี่แหละ เริ่มโตใหญ่แล้ว แต่ออกบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง ออกบ่ทันเบิด ยังออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังเอ้ย คนโดด <laughs> เดี๋ยวใหญ่เลยสิเอามาให้เบิ่งอีกพี่น้อง สั้นๆ เอาคลิปสั้นๆ มาให้เบิ่ง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอามาให้พี่น้องเบิ่ง มาอวดอ้างพี่น้อง